จึงได้ นิยายเสียงเรื่อง ศพ ตอนที่ 16 นักพรตตู จู่ๆก็มีชายแก่กับเด็กหนุ่มปรากฏตัวขึ้นมา มันเลยทำให้ผมรู้สึกประหม่าอยู่นิดหน่อย หลังจากที่สองคนนี้ได้ยินเสียงของเหล่าชิน พวกเขาก็เข้ามาในบ้านอย่างรวดเร็ว เหล่าชินเองก็ไม่ได้พูดอะไรอ้อมค้อม และรีบแนะนำตัวให้พวกเราได้รู้จักกัน เหล่าติง เสี่ยวฝาน นี่คือศิษย์น้องของฉัน ตูอ่าว ในเวลาเดียวกัน เหล่าชินเองก็ชี้มาทางผมและอาจารย์ ให้แนะนำตัวกันนิดหน่อย ทุกคนเป็นคนในสายงานเดียวกัน เมื่อยึดตามกฎในสายงาน พวกเราจึงจับมือกันเล็กน้อย ผมเองก็เรียกนักพรตตู่อ่าวว่าผู้อาวุโสเพื่อถือเป็นการทักทาย ชื่อตู่อ่าวนี้มันฟังดูร้ายกาจเป็นอย่างมาก แต่ก็แสดงถึงความใจดีมากเช่นเดียวกัน ส่วนเด็กผู้ชายที่อยู่ข้างๆ เขาก็คือลูกศิษย์ของเขา มีนามว่าเฟิงเฉียวหาน เขาดูเป็นผู้ชายที่เย็นชาเป็นอย่างมาก พูดออกมาไม่ถึงสองประโยคเลยด้วยซ้ำ หลังจากทำความรู้จักกันคร่าวๆ แต่ละคนก็ต่างแยกย้ายกันไปนั่งที่โซฟา อาจารย์บอกให้ผมไปปิดประตู จากนั้นพวกเราจึงเริ่มพูดเข้าประเด็น แต่ว่าคนพูดนั้นกลับเป็นเหล่าชิน เขาได้เล่าเรื่องที่ผมและหลี่เหลาซานไปเก็บศพ จากนั้นก็ได้เจอผีร้ายมาพรากชีวิต เจอหลุมศพอันชั่วร้าย และก็ได้พูดถึงเรื่องเมื่อคืน ว่ามีผีผูกคอตายได้มาบุกถึงบ้าน เขาพูดเรื่องทั้งหมดภายในหนึ่งรอบ ขณะที่นักพรตตู่พูดคุย ใบหน้าของเขาก็ยังคงประดับไปด้วยรอยยิ้ม แต่เวลาที่พูดกันอย่างเป็นการเป็นงาน เขากลับเผยสีหน้าที่จริงจังออกมา หลังจากที่เหล่าฉินพูดจบ เขาก็พูดกับนักพรตตู่ ศิษย์น้อง นายคิดยังไงกับเรื่องนี้ นักพรตตู่ผู้นี้ไม่ได้ตอบโต้ในทันที เขาถามวันเดือนปีเกิดของผม พร้อมกับบ่นพึมพำในปาก <laughs> ถาดน้ำ หลังจากนั้นก็ได้หันมาจ้องมองอย่างผม เธอคงจะเป็นเสี่ยวฝานสินะ ไหนลองยื่นมือซ้ายออกมาให้ฉันดูหน่อย ผมไม่เข้าใจ แต่เมื่อผู้อาวุโสพูดแล้ว แน่นอนว่าผมเองก็ไม่กล้าพูดอะไรมาก จากนั้นจึงได้ยื่นมือซ้ายออกไปตรงๆ นักพรตตูได้ยกแขนของผมขึ้นมา จากนั้นก็มองดูยังมือซ้ายของผม ทันใดนั้นเขาจึงกล่าวขึ้นว่า เพียง หลังจากที่พูดจบ เขาก็เอานิ้วจิ้มไปที่ตรงกลางมือของผม ทันใดนั้นผมก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับโดนเข็มทิ่มแทง มันเหมือนกับโดนเจาะทะลวงอะไรแบบนั้น ผมกัดฟันแล้วร้องออกมาเบาๆด้วยความเจ็บปวด จากนั้นผมก็เห็นนักพรตตูได้หยิกแขนของผมทีหนึ่ง และวินาทีต่อมาเรื่องราวแปลกๆมันก็ได้ปรากฏขึ้น ตรงแขนซ้ายของผมมันมีจุดสีน้ำตาลเทาๆเล็กๆได้ปรากฏขึ้นมา เมื่ออาจารย์และเหล่าชินเห็นจุดนี้สีหน้าของพวกเขาก็กลับตื่นตกใจขึ้นมาในทันที พวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจุดศพ เมื่อผมได้ยินสองคำนี้ในสมองของผมก็ได้ระเบิดเสียงดังเวิง และเนื้อตัวก็ต่างสั่นขึ้นมาในทันที จุดศพนี้มันน่าจะเติบโตบนร่างกายของคนตายเท่านั้น แต่ผมยังเป็นคนที่มีชีวิตอยู่แล้วจะมีจุดศพขึ้นบนร่างกายได้ยังไง ผมทำสีหน้าตื่นตระหนก อาจารย์ จุดศพมันไม่ได้มีบนตัวของคนตายหรอ คือของผมนี่อาจจะเป็นแค่ผื่นธรรมดาธรรมดาก็ได้นะ แต่นักพรตตูกลับหัวเราะออกมาเบาๆจากนั้นจึงกล่าวขึ้น เสี่ยวฝาน เธอไม่ต้องกังวล เราเจอมันแต่เนิ่นๆเธอจะไม่เป็นอะไรหรอก ศิษย์น้อง เสี่ยวฝานเป็นอะไรไปอย่างนั้นหรือ เหล่าชินถามอาจารย์เองก็หันมามองหน้านักพรตตูเช่นเดียวกัน เขามองดูด้วยสีหน้าที่สงสัยนักพรตตูปล่อยมือผมอย่างผ่อนคลายจากนั้นจึงกล่าวขึ้น เสี่ยวฝานไม่ได้โดนแค่พลังหยินซึมเข้าสู่ร่างกายเท่านั้น แต่เขายังโดนพิษจากศพอีกด้วย ดังนั้นจึงได้มีสิ่งนี้ปรากฏขึ้นมา แต่ปัญหามันก็ไม่ได้ใหญ่มากเพียงแค่ดื่มน้ำข้าวเหนียวต้มก็จะสามารถหายได้แล้วล่ะ แต่ว่า เชิญนักพรตตูพูดมาได้เลย อาจารย์ของผมค่อนข้างใจร้อนจึงได้กล่าวออกมาตรงๆแต่ว่า พิษของศพนี้มันไม่ค่อยจะธรรมดานักเกรงว่าจะต้องเป็นฝีมือของผีที่โหดเหี้ยม นักพรตตูขมวดคิ้ว เห็นได้ชัดว่าปัญหามันค่อนข้างแก้ยาก เหล่าชินเองก็ไม่สุภาพอีกต่อไป นี่ฉันเรียกแกมาก็เพื่อให้แกมาแก้ปัญหา แต่แกดันมาพูดอ้อมไปอ้อมมาอยู่ได้ แล้วสรุปแล้วมันแก้ได้ไหมล่ะ เหล่าชินระเบิดอารมณ์ออกมาแต่นักพรตตู่ผู้นี้ก็ยังคงไม่โกรธเคือง นี่ ศิษย์พี่ อย่าเพิ่งรีบร้อนสิ ตอนนี้ฉันเองก็ยังไม่มั่นใจ ศิษย์พี่พาฉันไปดูสถานที่เกิดเรื่องสัก 2-3 แห่งก่อนก็แล้วกันเมื่อนักพรตตู่พูดออกมาแบบนี้อาจารย์และเหล่าฉินก็ไม่รีรออะไรต่อ พวกเขารีบพานักพรตตู่เดินทางไปยังสุสานในทันที เพื่อพาไปดูโอ่งขนาดใหญ่ ที่เพื่อนของตนเองนั้นจมน้ำตาย แต่ขณะที่พวกเรามาถึงสุสานลูกจ้างในสุสานก็ได้รีบวิ่งหล่นลานออกมา พี่จินวิดีโอที่พี่ต้องการได้แล้วล่ะ คนที่มาลงบันทึกในตอนนั้น มันก็คือหลีกวางหลง เมื่อคำพูดนั้นออกมาใบหน้าของพวกเราทั้งสามคนก็ต่างถอดสีขึ้นมาในทันที มันจะเป็นไปได้ยังไง สภาพศพของหลี่กวางหลง มันบ่งบอกพวกเราว่า ชายคนนี้ได้ตายไปตั้งแต่5 วันที่แล้ว แล้วเขาจะเป็นคนมารับเถ้ากระดูกของสองสามีภรรยาคู่นั้นไปได้ยังไง สิ่งที่พวกเราเดาตั้งแต่เริ่มต้นต่างคิดว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของคนที่อยู่เบื้องหลังคนนั้น เหล่าชินบอกให้คนในสุสานไปย้อนดูวิดีโอที่บันทึกเอาไว้ แต่เมื่อคืนคอมพิวเตอร์ดันกลับมีปัญหาขึ้นมา ดังนั้นมันจึงยังใช้การไม่ได้จนถึงตอนนี้ และเมื่อได้ยินคำตอบแบบนี้จะไม่ให้พวกเราต่างตกใจได้ยังไงกันล่ะ นักพรตตูและลูกศิษย์ก็ต่างไม่รู้สถานการณ์พวกเขาจึงไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา แต่อาจารย์และเหล่าชินนั้นกลับรีบเดินตามลูกจ้างคนนั้นเข้าไปยังห้องรักษาความปลอดภัยในทันที และเมื่อมาถึงห้องรักษาความปลอดภัย ลูกจ้างคนนั้นก็รีบเปิดวิดีโอย้อนหลังในวันที่หลี่กวางหลงมารับเถ้ากระดูก พวกเราทุกคนก็ต่างรู้สึกสับสนขึ้นมาในทันที เพราะว่ามีวิดีโอเป็นหลักฐานและภาพมันก็ยังชัดเจนอีกมากด้วย แล้วแบบนี้จะให้อธิบายว่ายังไงกันล่ะเนี่ย นักพจน์ตู่ไม่ค่อยเข้าใจจึงได้ถามออกมา 2-3 ประโยคผมจึงอาสาเป็นคนอธิบายให้เขาฟัง ผู้อาวุโส คือ ชายคนนี้เป็นผีผูกคอตายที่ผมเจอเมื่อคืน เมื่อวานตอนกลางวันพวกเราได้ไปพบศพของเขา และมันก็เน่าเปื่อยไปเป็นอย่างมากแล้วด้วยพวกเราจึงเดาว่าเขาน่าจะตายมาได้ประมาณ5 วันแล้ว แต่เวลาที่มารับเถ้ากระดูกมันเพิ่งผ่านมาเพียงแค่2 วันเอง ดังนั้น มันเลยแปลกมากนะ ผมพูดยังไม่จบ นักพจน์ตู่ก็พยักหน้าแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ หลังออกมาจากห้องรักษาความปลอดภัยพวกเราก็พานักพจน์ตู่ไปดูองค์ที่หลี่เหลาซานจมน้ำตาย จากนั้นก็พาไปยังจุดฝังศพของสองสามีภรรยาชาวประมง หลังจากที่พวกเรามาถึงหลุมศพก็กลับพบว่าต้นโอ๊กที่ถูกตัดจนเหลือแต่ตอนั้นมันดันฟื้นจากความตายขึ้นมาใหม่ เวลาไม่ถึง2 วันแต่มันกลับเติบโตขึ้นเป็นต้นอ่อนเล็กๆแต่สีของมันกลับเหมือนนกสีครามราวกับว่าได้ถูกสาปไปด้วยน้ำหมึก เมื่อคนแก่เห็นแบบนี้สีหน้าของพวกเขาก็กลับแปลเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เขาด่าออกมาตรงๆ นี่มันฝีมือใครกัน แม้แต่เหมือนถิงยังไม่สามารถกดพลังชั่วจากหลุมศพนี้ได้ หลังจากที่พูดจบเขาก็ใช้เท้ากระทืบต้นกล้านั้นทันทีแต่นักพจตูก็ยังคงไม่พูดอะไรออกมา เขาหันไปมองรอบๆเป็นวงกลม หลังจากที่สังเกตดู 2-3 รอบจากนั้นเขาก็พูดกับลูกศิษย์บอกให้นำยันเหลืองไปแปะไว้รอบๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบนั้นแล้วมันได้อะไรขึ้นมา แต่นักพจตูเองก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเขาเพียงส่งสัญญาณให้พวกเรา พาไปดูบ้านที่หลี่กวางหลงนั้นผูกคอตายและอ่างเก็บน้ำที่เป็นสถานที่เกิดเหตุ พวกเราไม่รู้ว่านักพจตูมองเห็นเบาะแสอะไรบ้างได้แต่ทำตามที่เขาบอกเท่านั้น เมื่อทำเรื่องพวกนี้เสร็จก็เป็นเวลาที่ฟ้านั้นเริ่มมืดแล้ว ขณะนี้นักพจตูกำลังมองไปที่อ่างเก็บน้ำและสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆทันใดนั้นเขาก็ได้พูดออกมา ถ้ำมังกรถูกปิดผนึก ทูตผีปีศาจแบกลวง ดอกไม้สีเหลืองดับสูญ อยากปล้นชีวิตธาตุน้ำ ถึงว่าล่ะ เหมือนนักพจตูจะใช้ศิลปะระดับสูงในการคาดเดา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงคำพูดของคนแต่พวกเราก็กลับฟังไม่รู้เรื่อง ไม่แน่ใจว่าคำพูดนี้ที่ต้องการสื่อนั้นคืออะไรกันแน่ เหล่าชินก็พูดออกมาตรงๆ ศิษย์น้อง นายมองเห็นอะไร ชอบพูดสมบัติสำนวนอยู่ได้ฉันละเกลียดท่าทางแบบนี้ของนายจริงๆ ขณะนั้นนักพจตู่ก็ยังเผยรอยยิ้มออกมา เขาไม่ได้โมโหเลยสักนิด ศิษย์พี่ ผู้อาวุโสติง ฉันมองออกเกือบหมดแล้วล่ะ เฮ้อ มองออกแล้วหรือ รีบพูดออกมา มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เหล่าชินพูดออกมาตรงๆ อาจารย์และผมก็ทำสีหน้าที่เคร่งเครียดเช่นเดียวกัน นี้มันเกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แต่พวกเราก็ยังคิดอะไรไม่ออกกันเลย นักพจตู่อ่าวผู้นี้เดินเพียงแค่รอบเดียวก็สามารถมองทุกอย่างออกแล้ว ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆพลังและความรู้ความสามารถของคนผู้นี้มันจะต้องร้ายกาจเป็นอย่างมาก นักพจตู่ถอนหายใจออกมาจากนั้นเขาก็ชี้ไปยังอ่างเก็บน้ำ ภูมิประเทศของที่นี่เคยมีถ้ำมังกรเก่าแก่อยู่ ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดี แต่หลังจากซ่อมเขื่อนในครั้งใหญ่กลับเปลี่ยนเป็นตัวปิดผนึกถ้ำมังกรเอาไว้ ถ้ามองไม่ผิด ด้านหลังของพื้นน้ำแห่งนี้ มันจะมีโลงศพอยู่ในน้ำโลงหนึ่ง 80% ของคดีฆาตกรรมมันเกิดขึ้นจากที่นั่น ดังนั้นเขาถึงได้แสดงฝีมือเช่นนี้ออกมาได้ เขาอยากหาร่างมาแทน ยืมศพคืนชีพ เลยขึ้นฝั่งมาสร้างเรื่องเลวร้ายนะ เมื่อได้ยินถึงจุดนี้หน้าอกของผมก็สั่นไหว ในใจเริ่มหวาดกลัว หรือพูดได้ว่ามันเลวร้ายจนเกินไป แต่ผมก็ถามออกมา ผู้อาวุโส ทุกวันมีคนมาที่อ่างเก็บน้ำมากมาย แล้วทำไมเจ้านี้ ถึงต้องจ้องมาเล่นงานผมกับหลี่เหลาซานด้วยล่ะ แต่จู่ๆนักพรตตู่ก็พูดขึ้น หลี่เหลาซานนั้นไม่ถูกเลยสักนิด คนที่สำคัญมันก็คือเธอ เธอมีวันเกิดที่เป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือธาตุน้ำ